ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เขตอยู่ ตรงข้ามมอรามนะฮะ นี่ อันนี้คือสิ่งที่เขตได้ไปอุดหนุนมานะฮะ ของ April's Bakery นะฮะ ใน 7-Eleven นะฮะ มันเป็น มินิมูสช็อกโกแลตโอริโอ้นะฮะ นี่ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ 39 บาทนะฮะ แบ่งทานเป็น 2 ชิ้นแบบนี้นะฮะ นี่ เป็นมูสนะฮะ 4 ชั้นนะฮะ ก็จะมีนะฮะ โอริโอ้ crumb นะฮะ แล้วก็มีครีมนะฮะ แล้วก็มีตรงฐานข้างล่างนะฮะ แล้วก็มี โหเรียกว่าความอร่อยเหนือแน่นเลยนะฮะ ส่วนประกอบก็จะมีวิปปิ้งครีมนะฮะ ไข่ไก่โอริโอบดนะฮะ น้ำตาล แป้งสาลีนมนะฮะ เนย น้ำมัน ผงโกโก้ เกลือ แล้วก็ตามนี้เลย นี่ 39 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ด้วยความที่เขตอยู่ด้านนอกนะฮะ วันนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่า ตั้งไอ้มือถือนี้ได้นะฮะ นี่จะมาดูก่อนเลยนี่ ให้ดูกันชัดๆ เป็น 4 ชั้นนะฮะ 4 layers นะฮะ นี่ ข้างบนคือ Oreo crumb นะฮะ ข้างล่างนี้ก็น่าจะเป็นตัว Oreo แหละ แล้วคือพลาสติกดีนะ เดี๋ยวจะมาแกะชิมกันว่า ไอ้รสชาติเนี่ย มันจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ นี่ อันนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้มีช้อนมาให้เนาะ ต้องไปขอช้อนมาจาก แคชเชียร์ใน เซเว่นนะฮะ จะบอกว่าอันนี้หาค่อนข้างจะยากอยู่ประมาณนึงนะฮะ นี่ ให้ดูกันก่อน ประมาณนี้เลยนะฮะ ขออนุญาตแกะช้อนสักครู่นะฮะ อุ้ย ขอโทษครับ แกะยากแกะเย็นเหลือเกิน ได้แหละ นี่ มูสนะฮะ โอริโอ หน้าตามันก็จะ ประมาณนี้นะฮะ อุปสรรคเยอะเนาะ ไม่ใช่อะไรว่า นี่ เจ๊ตักยังไง มือก็ถืออยู่ และช้อนที่หยิบมานี่ก็เสือกบางอีก <laughs> จะบ้าตาย ตัวฐานก็แน่นอยู่นะ นี่ นะ เดี๋ยวขอใช้เวลาสักครู่นะฮะ นี่ตักมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน การกินครั้งนี้ หวาน เข้มข้นมาก เอาจริงๆ จากตรงไหนก็มีแต่โอริโออ่ะ คิดดูอ่ะ อันนี้ทำถึง นะ ทำถึงมาก ขออนุญาตนะฮะ อุปสรรคเยอะ combination ต่างๆ โอเคเลยเนี่ย อันนี้คือทีเด็ด ปริมาณสมเหตุสมผล อันนี้คือตัวเนื้อเค้กมันนะ เข้มข้น คืออันนี้มันกินแก้เบื่อได้อะ อันนี้สำคัญ อันเนี้ย มันให้แบบว่าความเข้มข้นแบบชัดเจนเลยอ่ะ อันนี้คือให้10นะ แล้วความคุ้มค่านี่คือให้10เหมือนกัน เพราะดูนี่ แม่ ความกินข้างนอกมันก็จะมีอุปสรรคอย่างที่บอกนะ ถือมือถืออยู่นะฮะ แล้วเวลาตักกินนี่ก็คือแบบว่ายากลำบากมากเลยตอนแรก แต่ตอนนี้ไม่แล้ว เพราะว่าสบายนี่ ถ้ายังไงก็ ฝากแบรนด์นี้ด้วย aprilsbakery นะฮะ ของเขาแบบว่ามีขนมแบบ ตัวเด็ดตัวโดนหลายอย่างเยอะมากในเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะฮะ แล้วจะบอกว่าอันเนี้ย หมดค่อนข้างเร็วนะฮะ ใครที่ สายโอริโอห้ามพลาดจ้ะ ไปแล้ว